สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเครื่องดื่มที่เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหลายๆ คนไปแล้ว ก็คือกาแฟนี่เองค่ะ เราจะมาดูกันว่าเส้นทางการเดินทางของกาแฟเนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหน จากแค่เมล็ดพันธุ์ กลายเป็นเครื่องดื่มที่แบบครองโลกได้ยังไงทำไมถึงดึงดูดใจคนได้มากๆขนาดนี้นะคะ
ครับผม
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความหลักของเราค่ะ ชื่อกาแฟ จากไร่สู่ทั่วโลก การเดินทางสู่ความนิยมระดับโลก อ่านแล้วได้มุมมองที่ครอบคลุมดีมากๆเลยค่ะ
ครับ บทความนี้ให้รายละเอียดเยอะดีครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะขุดคุยกันให้ลึกๆเลยว่า อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จจริง ๆ ของกาแฟ ทั้งในมุมวัฒนธรรม เศรษฐกิจ แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆ ที่ทำให้กาแฟเดินทางมาไกลขนาดนี้ เราจะมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ถึงที่สุดกันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ก็น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องดื่มอย่างเดียว แต่มันเชื่อมโยงไปถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก การค้าประวัติศาสตร์ แล้วก็วิถีชีวิตของคนทั่วโลกเลยนะครับ บทความที่เราดูมานี่ก็ชี้ให้เห็นมิติที่ลึกซึ้งพวกนี้ด้วย มันเหมือนเราได้เดินทางผ่านยุคสมัยต่างๆ ไปพร้อมกับเมล็ดกาแฟเลยล่ะครับ
โห ฟังแล้วน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการเดินทางนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยเนี่ยมันอยู่ที่ไหนคะ แหล่งข้อมูลเราบอกว่าย้อนไปไกลถึงเอธิโอเปียเลยเหรอคะ ในแอฟริกา
ใช่ครับ เอธิโอเปียเนี่ยแหละครับ คือจุดกำเนิดตามที่เขายอมรับกันกว้างขวางที่สุด ในบทความก็มีเล่าถึงตำนานคนเลี้ยงแพะ ชื่อคาวดีนะครับ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ ที่เขาเห็นแพะตัวเองคึกคักแปลกๆ หลังจากกินผลไม้สีแดงๆ จากพุ่มไม้ ซึ่งจริงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เสริมเติมแต่งกันมานะครับ แต่แก่นสำคัญของมันก็คือการค้นพบพืชที่มีฤทธิ์กระตุ้นร่างกาย ในยุคแรก ๆ เลยเนี่ยการบริโภคก็อาจจะยังไม่ใช่แบบชงดื่มเหมือนทุกวันนี้สักทีเดียวนะครับ บทความบอกว่ามีการเอาเมล็ดมาบดผสมกับไขมันสัตว์
เหรอคะ
ครับ ปั้นเป็นก้อนๆ พกไปกินเป็นแหล่งพลังงานสำหรับนักเดินทาง หรือบางทีก็เอาใบมาต้มดื่ม คล้ายๆชา
อ๋อ เอาใบมาต้ม
ครับ การที่คนเริ่มรู้ว่ามันมีฤทธิ์กระตุ้นนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของกาแฟ
จากอาหารให้พลังงานกลายมาเป็นเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
น่าสนใจค่ะ แล้วกาแฟมันออกจากแอฟริกาไปสู่โลกภายนอกได้ยังไงคะ เส้นทางมันเป็นแบบไหน
การเดินทางเริ่มจากการข้ามทะเลแดงไปครับ ไปที่คาบสมุทรอาหรับ โดยเฉพาะที่เยเมน ที่นั่นแหละครับ กาแฟเริ่มถูกเพาะปลูกจริงจัง แล้วก็กลายเป็นเครื่องดื่มที่นิยมมากๆในโลกอาหรับ ช่วงประมาณศตวรรษที่ 15-16
ค่ะ
บทความชี้ว่าเมืองท่ามอกค่าในเยเมน กลายเป็นศูนย์กลางการค้ากาแฟที่สำคัญมาก
อ๋อ มอคค่าที่เป็นชื่อกาแฟชนิดหนึ่งด้วย
ใช่เลยครับ ชื่อเมืองนี้เลยจนกลายเป็นชื่อที่เราคุ้นกัน จากนั้นเนี่ยเส้นทางการค้าก็พาเมล็ดกาแฟ ที่คั่วแล้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เอาไปปลูกต่อ
อ๋อ มีการป้องกันด้วย
ครับ เดินทางต่อไปถึงยุโรปผ่านพ่อค้าชาวเวนิส ประมาณศตวรรษที่ 17 ครับ
การควบคุมเมล็ดพันธุ์นี่ก็น่าคิดนะคะ แสดงว่าเขาก็พยายามผูกขาดการค้าตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วพอไปถึงยุโรปนี่เกิดอะไรขึ้นคะทำไมมันถึงฮิตขึ้นมาได้ล่ะคะ
โอ้อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ การมาถึงของกาแฟในยุโรปเนี่ยมันสร้างความตื่นเต้นมาก แล้วก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาเลย คือร้านกาแฟหรือ Coffee House
ร้านกาแฟนี่เอง
ใช่ครับ บทความเน้นมาก ๆ ว่าร้านกาแฟในยุโรปยุคแรก ๆ อย่างในลอนดอนหรือปารีสเนี่ยไม่ใช่แค่ที่มานั่งดื่มกาแฟเฉย ๆ นะครับ แต่มันเป็นเหมือนศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข่าวสาร ความรู้ ไอเดียธุรกิจ หรือแม้กระทั่งคุยเรื่องการเมืองกันเลย
จริงเหรอคะ
ครับ จนมีคนเรียกกันว่าเป็น Penny Universities
Penny Universities
ครับ เพราะแค่จ่ายค่ากาแฟเพนนี่เดียว ก็ได้เข้าไปนั่งฟัง นั่งคุยได้ความรู้กลับไปเยอะแยะเลย แล้วพอการค้าระหว่างประเทศมันขยายตัวมากขึ้น ความต้องการกาแฟก็พุ่งสูงขึ้น
ค่ะ
ชาติยุโรปอย่างเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศสก็เลยเริ่มเอาพันธุ์กาแฟออกไปปลูกตามอาณานิคมของตัวเอง
อ๋อ ไปปลูกที่อื่น
ครับ ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็อเมริกาใต้แคริบเบียน ทีนี้การผลิตมันก็กระจายไปทั่วโลก ราคาก็เข้าถึงง่ายขึ้น จากที่เคยเป็นเครื่องดื่มเฉพาะกลุ่มก็กลายเป็นของที่แพร่หลายมากขึ้นครับ
โห ร้านกาแฟกลายเป็นพื้นที่ทางปัญญาไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียวจริง ๆ พอพูดถึงความนิยม อะไรคือแม่เหล็กจริง ๆ ที่ทำให้คนติดใจกาแฟขนาดนี้คะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขาอธิบายปัจจัยพวกนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ปัจจัยแรกสุดเลยนะครับที่บทความเน้นมากๆ ก็คือมิติทางประสาทสัมผัส
หมายถึงรสชาติกับกลิ่น
ใช่ครับ ทั้งรสชาติที่มันซับซ้อน มีหลายมิติ ตั้งแต่ขมขมๆนุ่มๆ ไปจนถึงแบบเปรี้ยวคล้ายผลไม้ แล้วก็กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยครับ บทความให้ข้อมูลน่าสนใจว่า ในกาแฟคั่วเนี่ยมีสารประกอบที่ให้กลิ่นต่างๆ มากกว่า 800 ชนิด
โห 800 เยอะมาก
เยอะกว่าในไวน์อีกนะครับ
ค่ะ
แล้วความหลากหลายของสายพันธุ์ อย่างอาราบิก้าที่รสซับซ้อน โรบัสต้าที่เข้มๆ คาเฟอีนสูง รวมไปถึงกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ปลูก การ process แบบ washed natural honey การคั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม วิธีการชงอีกสารพัด ทั้งหมดนี้มันสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ตอบโจทย์รสนิยมคนได้กว้างมาก เหมือนเป็นจักรวาลของรสชาติให้เราสำรวจได้เรื่อย ๆ เลยครับ
800 กว่าชนิด ไม่แปลกใจเลยที่กลิ่นกาแฟมันถึงได้ซับซ้อนแล้วก็ดึงดูดขนาดนั้นนะคะ ความหลากหลายนี้เป็นจุดแข็งจริง ๆ แล้วนอกจากรสชาติกับกลิ่นล่ะคะ มีอะไรอีก
ปัจจัยที่ 2 ที่แข็งแรงไม่แพ้กันเลยก็คือ วัฒนธรรมการดื่มกาแฟครับ อย่างที่เราคุยกันเรื่องร้านกาแฟในยุโรปตะกี้นี้แหละครับ มันหยั่งรากลึกแล้วก็พัฒนาไปในแต่ละสังคม
ค่ะ
บทความยกตัวอย่างวัฒนธรรมฟิก้าในสวีเดน
ฟิก้า คืออะไรคะ
คือการพักดื่มกาแฟ กินขนม พูดคุยกันสังสรรค์กัน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของวัฒนธรรมการทำงานและชีวิตประจำวันที่นั่นเลยครับ
อ๋อ เหมือน Coffee Break แต่มีความหมายมากกว่านั้น
ใช่ครับ หรืออย่างในอิตาลีที่การยืนดื่มเอสเปรสโซ่เร็ว ๆ ที่บาร์เป็นกิจวัตรประจำวันที่ถึงจะเร็วแต่ก็ขาดไม่ได้ หรือในเวียดนามก็มีกาแฟไข่ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ
กาแฟไข่
ครับ สิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่ากาแฟมันเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิต กิจกรรมสังคม การพักผ่อน การทำงาน การเจอเพื่อน มันเป็นมากกว่าเครื่องดื่มไปแล้ว แต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในชีวิตประจำวัน เป็นอัตลักษณ์ทางสังคมไปเลย
การเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตนี่เองที่ทำให้มันฝังรากลึกขนาดนี้ นอกเหนือจากรสชาติ วัฒนธรรมแล้ว ปัจจัยเรื่องความสะดวกสบายหรือการตลาดล่ะคะ มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห มีบทบาทอย่างยิ่งเลยครับ นี่คือปัจจัยที่ 3 ที่บทความชี้ให้เห็นเลย คือการตลาดและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ การเกิดขึ้นของกาแฟสำเร็จรูปช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นี่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย
กาแฟซองซองนี่เหรอคะ
ใช่ครับ บทความบอกว่ายอดขายกาแฟสำเร็จรูปเนี่ยพุ่งสูงมากๆช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะมันสะดวกไงครับ ชงให้ทหารในสนามรบได้ง่าย
อ๋อ ค่ะ
ๆ หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นของใช้ในครัวเรือนทั่วไปทำให้ใครๆ ก็ดื่มกาแฟได้ง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องรู้อะไรซับซ้อน แล้วก็มีนวัตกรรมตามมาอีกอย่างเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติสำหรับบ้านสำหรับออฟฟิศ
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก
ใช่ครับทำให้กาแฟสดคุณภาพดีๆ เข้าถึงง่ายขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกัน การตลาดก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ สร้างแบรนด์ เชื่อมโยงกาแฟกับไลฟ์สไตล์เท่ๆ ทันสมัย ความสำเร็จ เป็นคนทำงานยุคใหม่อะไรแบบนี้
นึกภาพออกเลยค่ะ
ลองนึกถึงแบรนด์กาแฟใหญ่ ๆ ที่เขาไม่ได้ขายแค่กาแฟ แต่ขายประสบการณ์ ขายเรื่องราวรอบๆ ตัวกาแฟด้วย สิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นความต้องการทำให้กาแฟกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเมืองยุคใหม่ได้แบบ เนียนมากๆครับ
นวัตกรรมทำให้ง่าย การตลาดทำให้ดูดี เป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ ค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่บทความพูดถึง
มีอีกประเด็นครับ น่าสนใจไม่แพ้กัน คือปัจจัยที่ 4 เรื่องคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ
โอ้ เรื่องสุขภาพ
ครับ ช่วงหลังๆ นี้มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ออกมาเยอะมาก ที่ศึกษาผลของกาแฟต่อสุขภาพ บทความก็รวบรวมประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน เช่น การศึกษาที่พบว่า ดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม อาจจะช่วยเพิ่มสมาธิ ความตื่นตัว
ค่ะ อันนี้รู้สึกได้เลย
ใช่ครับ ช่วยเรื่องประสิทธิภาพการออกกำลังกาย หรืออาจจะเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงโรคบางอย่าง เช่น พาร์กินสัน เบาหวานประเภท 2 แม้ว่าแน่นอนมันก็มีข้อควรระวังเรื่องปริมาณคาเฟอีน ผลกระทบมันก็ต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ
ค่ะ ต้องดูด้วย
ครับ แต่การที่คนเริ่มรับรู้ถึงประโยชน์เหล่านี้มันก็ช่วยสร้างทัศนคติเชิงบวก แล้วก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้คนเลือกดื่มกาแฟอย่างสบายใจมากขึ้นด้วยครับ
พอรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันทั้งรสชาติ วัฒนธรรม นวัตกรรมการตลาด แล้วก็ประโยชน์ที่รับรู้ได้ ก็พอจะเห็นภาพชัดเลยนะคะ ว่าทำไมกาแฟถึงเดินทางมาไกลขนาดนี้ ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างค่ะ แหล่งข้อมูลเรามองอนาคตกาแฟไว้อย่างไรบ้างคะ แนวโน้มความนิยมยังคงดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวโน้มโดยรวมยังแข็งแกร่งอยู่มากครับ แล้วบทความก็ชี้ให้เห็นทิศทางสำคัญๆที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกาแฟต่อไปในอนาคต ซึ่งก็น่าสนใจมากๆครับ ประเด็นแรกเลยที่ถูกเน้นมากๆ คือเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability
ความยั่งยืน
ครับ ทั้งในมิติสิ่งแวดล้อม อย่างการทำเกษตรอินทรีย์ การจัดการน้ำ การลดก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตต่างๆ แล้วก็มิติทางสังคม คือการค้าที่เป็นธรรมหรือ fair trade การดูแลปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อย
ค่ะสำคัญมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเทศกำลังพัฒนา บทความบอกว่าผู้บริโภคยุคใหม่ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z Millennials เนี่ย ให้ความสำคัญกับที่มา ความโปร่งใสของสินค้ามากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้แบรนด์ต่างๆ ต้องปรับตัวต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริง ๆ จังๆ ครับ
เรื่องความยั่งยืนนี่สัมพันธ์จริง ๆ นะคะ มันกระทบทั้งโลก ทั้งคนในกระบวนการผลิตเลย แล้วนอกจากนี้มีแนวโน้มอื่นอีกไหมคะ
ประเด็นที่ 2 คือบทบาทของเทคโนโลยีครับ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นในทุกขั้นตอนเลย
เทคโนโลยียังไงคะ
บทความยกตัวอย่าง อย่างเช่น การใช้โดรน ใช้เซ็นเซอร์มาช่วยดูแลจัดการฟาร์มกาแฟ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อควบคุมคุณภาพการคั่วให้แม่นยำ สม่ำเสมอ
อ๋อ ใช้ AI คั่วกาแฟ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาแอป ที่ช่วยให้เราตามรอยได้ว่า กาแฟแก้วนี้มาจากไหน traceability
ค่ะ ดีจัง
นอกจากนี้ก็ยังมีนวัตกรรมเรื่องการสกัด การชง อย่างพวก cold brew ที่ฮิตฮิตกัน หรือเครื่องชงอัจฉริยะที่ปรับรสชาติได้ตามใจเรา เทคโนโลยีพวกนี้จะเข้ามาช่วยยกระดับทั้งคุณภาพ ประสิทธิภาพ และก็ประสบการณ์ของเราด้วยครับ
เทคโนโลยีเข้ามาช่วยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะคะเนี่ย น่าสนใจมาก แล้วประเด็นสุดท้ายที่บทความพูดถึงคืออะไรคะ
ประเด็นที่ 3 มันจะเชื่อมโยงกับเรื่องสุขภาพที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ครับ คือความใส่ใจในสุขภาพและ wellness ที่เพิ่มขึ้นของผู้บริโภค
ค่ะ
อันนี้ก็จะผลักดันให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์กาแฟที่ตอบโจทย์สุขภาพมากขึ้น เช่นกาแฟ decaf หรือไม่มีคาเฟอีนที่รสชาติดีขึ้นเรื่อยๆ กาแฟที่ผสมสารอาหาร วิตามิน หรือที่เรียกว่า functional coffee
กาแฟเพื่อสุขภาพ
ใช่ครับ กาแฟออร์แกนิก หรือการสื่อสารเรื่องประโยชน์ของกาแฟแบบตรงไปตรงมา อ้างอิงงานวิจัยมากขึ้น แล้วเทรนด์การดื่มกาแฟดำ กาแฟไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมข้นหวาน ก็สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกัน
จริงค่ะ คนดื่มกาแฟดำเยอะขึ้น
ครับ บทความก็คาดการณ์ว่าตลาดกาแฟทางเลือกเพื่อสุขภาพพวกนี้จะโตขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ฟังดูแล้วอนาคตของกาแฟก็ยังเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการที่น่าติดตามไม่แพ้อดีตเลยนะคะ สรุปแล้วการเดินทางของกาแฟจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในเอธิโอเปีย มาเป็นเครื่องดื่มระดับโลกที่ขาดไม่ได้สำหรับหลายๆ คนเนี่ย เป็นเรื่องราวที่สะท้อนทั้งวัฒนธรรม เศรษฐกิจ นวัตกรรมได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันคือภาพสะท้อนของการเชื่อมโยงถึงกันทั่วโลกเลยนะ กาแฟทุกแก้วที่เราดื่มเนี่ย มันมีเรื่องราวของผู้คนเป็นล้านๆคนซ่อนอยู่ข้างใน ตั้งแต่เกษตรกรบนดอยสูงนู่นเลย ในโคลอมเบียเวียดนาม คนงานในโรงคั่ว พ่อค้าที่ขนส่งข้ามทวีป บาริสต้าที่ชงให้เราที่ร้าน จนถึงตัวเราเองที่เป็นคนดื่ม
ค่ะ
มันคือเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่ก็ทรงพลังมาก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยังคงขับเคลื่อนโลกกาแฟต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้งเลยครับ
การได้มาสำรวจเรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่ากาแฟเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแก้ drowsiness หรือแก้ง่วงนะคะ แต่มันเป็นเหมือนพยานเงียบๆ ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์โลก เห็นวัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วก็กลไกเศรษฐกิจที่หมุนไปในแต่ละยุคสมัยจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และสุดท้ายนี้ ผมก็อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ในขณะที่เรากำลังก้าวไปสู่อนาคตที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเทคโนโลยีก็กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกๆ ส่วนเลยเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันจะส่งผลต่อรสชาติที่เราคุ้นเคย วัฒนธรรมการดื่มที่เราทำกันอยู่ หรือแม้แต่ประสบการณ์ส่วนตัวในการดื่มกาแฟของเราแต่ละคนในวันข้างหน้า มันจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามที่ทำให้การดื่มกาแฟแก้วต่อไปของเรา มีอะไรให้น่าค้นหามากขึ้นก็ได้นะครับ